นี่เป็นคอนเทนต์ มันจะเป็นสไตล์นี้
ตามตาม
ค่ะ
อีช้อยมึงลงหัวเลยมึงลงหัวเลยอามใส่หน้าบอกอยู่นิ่งๆเหมือนจับเด็กแต่งหน้าอะไรเงี้ยช้อยสกอตเทปถอนขนเลยขนอกอะไรอย่างเงี้ยมึงอามทำเซ็ตผมยังไงก็ได้ให้แบบปิดอะปิดปิดไม่เอาไม่เอา shading ให้หน้าผมเล็กเล็กเล็ก ให้แหลมมันปลากระเบนเอาเล็กเล็กมาก
อย่างผีปลาปักเป้า
เคไม่เอาไม่ตัดเอาหน้ามาได้ไหมไดสวอนหน้ามา ปิดตรงนี้ออก
ด่าผู้ชายบอกว่ามึงล้างบีบีออกเลย
เฉดกูเข้าคอเจ้าสาวมา นี่แต่งหน้าธรรมชาติสุดๆใช่กลมกลืนคืออยู่ในป่าคุณก็ดูไม่ออกเลย
ขนตา natural
แย่เนี่ยขนตา natural นึกออกปะ
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is.
ถ่ายเสร็จยัง
เสร็จแล้วไหม คือยากมากอะมึงนึกออกปะ
คือ เหนื่อยเปล่าอีดอก
เหนื่อยมากจะเล่าให้ฟังคือ วันนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งตื่นกันตั้งแต่เช้าแล้วก็หนักหนาสาหัสมาก ไม่รู้เรื่องไม่รู้แหดไม่รู้ตีคันจิกูตลอดเลยตลอดคนเนี้ยเนี่ยแต่จะบอกว่าวันนี้ถ่ายเสร็จแล้วเหนื่อยมาก
จะมีผัว
ตั้งแต่เช้ายันเย็นกว่าจะมีผัวได้หนึ่งคนเนี่ย
มีผัวเป็นตัวเป็นตนจะประกาศให้สังคมได้รับรู้เนี่ยมันยากมาก จริง ๆ แต่ว่า
คันว่า คันว่ามึงจะหอบผ้าตามก็โอเคไหม
ถูกไม่จำเป็นจะต้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งทำการ์ดไหนจะสินสอดไหนจะบอกให้โลกรู้ไหนจะเชิญนักข่าวไหนจะจัดงานไหนจะ organize ไหนจะทำดอกไม้ เออ เหนื่อยประเด็นคือมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะจ๊ะ
ยัง
เราไปดูงานวันที่ หก อันนั้นนะคือไฮไลท์ ตามมาวันที่ หก เขาจะไม่เป็นลุคนี้แล้วนะเขาจะเป็นแบบว่าชุดไทยสวด
สาบานปะวันนี้คือถ่ายพรีเวดดิ้ง
ถูกรุนแรงมากคือแค่สะกิดก็ไล่แค่สะกิดก็ไล่กูมึงแล้วตำรวจก็มาคือแต่งตัวโป๊อยู่ตามพระราชวัง
โหอีดอกมึง มึง เมื่อกี้รถเมล์สายหนึ่งวิ่งถนนตกอยู่เนี่ยวู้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 โหอีดอกกูรู้เลยว่าดูนม
กลัวมากแล้วตอนนี้อยู่หน้าคุกไปดูเรียบร้อยก็เป็นตามไปดูงานวันที่หกตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะเฮ้ย
พี่ว่าบางครั้งการที่เราเราหลับตาเนี่ย มันก็อาจทำให้เราได้พบใครบางคนนะ แล้วยิ่งถ้าทุกครั้งที่เราหลับตามันมี ใครบางคนมาปรากฏต่อหน้า เราบ่อยๆเนี่ยพี่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะรู้สึกอะไรพิเศษกับใครคนนั้นแล้วล่ะ แล้วยิ่งถ้าในขณะที่เราหลับตาแล้วเราลืมตาแล้วเจอเขาอยู่ตรงหน้าด้วยเนี่ย พี่ว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะ พี่รู้สึกว่าเราอยากจะ ลืมตาแล้วเราได้เจอเขา มันมันก็เหมือนฝันนะนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริง มันยากนะที่จะต้องมาดูแลคนคนหนึ่งที่เป็นดวงใจกับ คนอีก มากมายอ่ะ แต่วันเนี้ย ขอสัญญาเลย ว่า พีเอสเนี่ย จะดูแลเมี่ยง แล้วก็ให้เมี่ยงเนี่ย ปลอดภัย ช่วงเวลาสิบปีเนี่ยมันเร็วมากเลยนะที่ผ่านมา แต่พี่ว่า สิบปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเร็วมากมายมหาศาลหรือยี่สิบปีพี่ว่ามันแป๊บๆเดียวเอง จากนี้ไปพี่จะดูแล ดวงใจของทุกๆคน ให้มีความสุขและให้ปลอดภัยพี่รักเมี่ยงนะ
Mm-hmm. Mm-hmm. How long will I love you? Long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan.
How long will I be with you? Long as the sea is bound to ocean and sand.
ขอเสียงให้ถึงด้านหลังได้เลยค่ะ
How long will I want you?
เมียงรัก นะ
ให้ผ่านดีไหมคะ
ให้ผ่านสิครับ
จะผ่านดีไหมคะ
เอาตังค์ไปเลยเอาตังค์ไป
รักเพื่อนหนูนานๆนะ
รักตลอดไปเลย
ตลอดไปผ่านค่ะ
How long will I hold you? As long as your father told you. As long as you can. How long will I give to you? As long as I live through you. However long you say. How long will I love you? As long as stars are above you. And longer if I may. How long will I give to you? As long as I live through you. However long you say. How long will I love you? As long as stars are above you.
ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมาเราคบกันมาเรารู้จักกันมา ไม่ว่าเวลามันจะขนาดไหนแต่ตลอดเวลาเมี่ยงเชื่อว่าหลายครั้งเมี่ยงทำให้พี่เอสเสียใจทำร้ายน้ำใจสุดๆพูดจาไม่ดีทำตัวดื้อไม่น่ารักทำทุกอย่างให้พี่เสียใจหมดเลยแต่ว่าพี่เอสก็ยังบอกว่าเข้าใจแล้วก็มองว่าเมี่ยงน่ารักเสมอพี่เอสเคยพูดกับเมี่ยงก่อนวันแต่งงานของเราประมาณสองอาทิตย์ว่าพี่เอสเตรียมใจไว้แล้วแล้วก็ให้โอกาสเมี่ยงจนถึงวันที่หกที่ขบวนขันหมากจะยกไปว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่เอสจะยอมรับสรุปก็จนวันนี้เราแต่งงานกันเสร็จแล้วนะคะเมี่ยงก็ไม่ไปไหนจะอยู่แบบนี้ตลอดไปแล้วก็จะทำให้ตัวเองดื้อน้อยลงนะคะแล้วก็จะพยายามรักษาน้ำใจพี่เอสให้มากขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันไปนานที่สุดเท่าที่จะนานได้เมี่ยงรักพี่เอสนะคะ
How long will I love you? As long as stars are above you.